โอ้นะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเชียงพี่แมนและท่านนายเหมือนเดิมนะ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะวันนี้ก็น่าจะฝนตกทั้งวันแหละ ฝนตกทั้งวันแน่นอนทุกคนฝนตกทั้งวันอะ เออทั้งวันจริงนั่นแหละเดี๋ยว อันนี้ มา ตกทั้งวันชัวร์ ท้องฟ้าเป็นอย่างนั้นอะตกทั้งวันอะ ก็เลยวันนี้ตกทั้งวันแน่ ลมก็แรงอีก คิดว่าน่าตกทั้งวันแน่นอนเลย ตกทั้งวันแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกัน <laughs> โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาในบ้านเรียบร้อยแล้วนะ เขาเข้ามาอยู่ในบ้านที่เรียบร้อย คนตอนนี้ <laughs> เหมือนมีคนนอนอยู่เนี่ยฮันนี่เจ๊เอพี่ส้ม นอนเล่น TikTok อยู่เหรอ <laughs> โอเคก็ขอเพียงเท่านี้ตอนนี้ ขอนอนต่อเลยก็แล้วกันนะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้า